DIY by 60 up ค่ะ หลังจากที่ทำเสื้อผ้าไปชุดหนึ่งแล้วก็นึกขึ้นได้ว่า อยากจะทำ YouTube ให้ดูนะคะว่าเวลาตัวเองลง YouTube นี่ลงไว้ยังไง เราก็ไปที่ YouTube ค่ะ แล้วก็ไปที่YouTube ของเราซึ่งอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วกดไปที่ Your Channel ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวจะขยับกล้องนิดนึง น่าจะได้แล้วนะคะ พอไปที่ Your Channel เสร็จเนี่ย ปกติแล้ววิดีโอที่เราลงไปใน Public แล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ตรงไหนที่เรายังไม่ได้ Public เนี่ย เราจะต้องไปดูที่วิดีโอค่ะ YouTube Studio ไปที่ YouTube Studio นะคะ แล้วก็ไปหาที่วิดีโอของเรา โอเค อันนี้ค่ะ เมื่อวานทำตัววิดีโอตัวนี้เอาไว้ ยังไม่ได้ Public ค่ะ เพราะว่ารีบๆลงก่อน นะคะ วิธีการก็คือจะมาใส่ตัวไตเติลก่อนค่ะ จะใส่ชื่อของช่องตัวเองไว้ข้างหลังก่อน แล้วก็ ไตเติลก็เป็นภาษาไทยนะคะ เป็นร้านยางราคาถูกค่ะ แล้วก็ description นะคะ ปกติถ้าทำในมือถือเราก็สามารถที่จะพูดแล้วก็ปล่อย description ออกไปเป็นเสียงให้เขาพิมพ์เองได้เลยแต่ ไปซื้อยางมาจาก Shopee ค่ะ เขาจะมีเป็นชื่อทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษนะคะ ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าบางที เพื่อนๆที่เป็นชาวต่างชาติก็จะได้ไปใช้บริการของเขาได้ด้วย ค่ะ ใส่นี้เสร็จแล้วก็จะไป ใส่รายละเอียดนะคะ ก็จะเขียนรายละเอียดนิดนึง ร้านยาง เสร็จแล้วก็มาใส่แท็กค่ะ นี่ค่ะ ใส่แท็กเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะไปดู more option ก่อนค่ะ ก็จะเซฟเอาไว้ก่อนค่ะ การพลาด แล้วก็ ทีนี้จะไปใส่ตัว playlist ค่ะ ปกติก็จะมี playlist ท่องเที่ยวสุขภาพ แล้วก็ทำสวนปลูกผักเมนูอาหาร อะไรพวกนี้นะคะ แต่ทีนี้ตอนนี้เริ่มรีวิวร้านก็เลย จะใช้คำว่ารีวิวแล้วกันค่ะ เพื่อที่ตัวเองจะได้หาง่าย เราก็จะคลิกตรงที่เป็นรีวิวนะคะ มีหลายอันที่ไปรีวิวมาแล้ว เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็น ตัวรีวิวตัวนี้ค่ะ เพราะว่าอันนี้เพิ่งเริ่มทำรีวิว โอเค หลังจากนั้น เซฟก่อน เวลาทำในเครื่องนี้ค่ะ เขาก็จะให้เลือกค่ะว่าตรงYouTube Studio นะคะ เขาจะให้เลือกค่ะว่าจะเอาข้างหน้าอัปโหลดเป็น thumbnail คืออะไร แต่โดยปกติเขาก็จะเลือกอันที่ดีๆมาบอกให้เรานะคะ อย่างอันนี้เขาก็เลือกขึ้นมาแล้วค่ะ เป็นอันนี้ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปทำในมือถือต่อ เพราะว่าลิงก์ ไม่สามารถใส่ได้ในนี้ เพราะลิงก์อยู่ในมือถือค่ะ นะคะ ก็ทำ YouTube ก็โดยประมาณอย่างนี้นะคะ ของตัวเองที่ทำไปแล้วก็ หลายๆอันแล้วค่ะ นะคะ ใน Channel จะเป็นอันนี้ ก็คือ DIY by 60 up อันนี้ก็คือที่ทำไว้ทั้งหมดนะคะ อย่างที่บอกว่ามีหลายเรื่องราวค่ะ นะคะ ทำไปเรื่อยๆ วันไหนว่างก็ทำค่ะ เป็นงานอดิเรกที่สนุก แล้วก็ทำให้เราใช้สมองนะคะ ตามนี้นะคะ นี่คือวิธี ทำ YouTube แล้วก็เป็น YouTuber ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็น YouTuber เนี่ยไม่ได้หมายความว่า คนที่ อายุน้อยทำได้นะคะ เราก็ทำได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราต้องฟังลูกๆหลานๆหลานๆเราค่ะ ว่าเขาสอนเราว่ายังไงนะคะ ก็เนี่ยค่ะทำง่ายๆ ตัวเองอายุ 60 กว่าแล้วยังทำได้ แล้วก็หลานอายุไม่ถึง 10 ขวบก็ยังทำได้ การเป็น YouTubers ไม่ได้ยากค่ะ ลองทำดูนะคะ เพียงแต่ว่าพยายามทำที่มันมีสาระเนื้อหา อย่าไปทำอะไรที่ ไม่ควรไม่เหมาะไม่ควรนะคะ เพราะว่าจะทำให้ สังคมเสื่อม ถ้ายังไงชื่นชอบก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จาก DIY by 60 up ค่ะ แล้วจะมาเสนอเรื่องอื่นๆต่อไปค่ะ สวัสดีนะคะ